อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆ พี่น้องๆทุกคนนะ วันนี้มากินข้าวตอนเช้า หมูอบหมูอบ อ่ะ อืม น้ำจิ้มแจ่ว
พี่เฟรมบอกว่า มันยังบวม ระวังได้ตัดขานะ
อืม น้ำจิ้มแจ่วนะ แจ่วขม อืม กับข้าวเหนียว เน้นๆ อะไรวะ ภาษาอีสานไปไหน หน่อไม้ แกงเปื้อ อืมใส่ ฟักทอง หน่อไม้หวานหวาน จิ้มเข้าไปเนี่ย ว้าว คนอื่นไม่ต้องกินเรากินคนเดียว อืม อร่อยอ่ะ อันนี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นหมูนะ อันนี้เป็นหมูอันนี้เป็นเนื้อ น้ำจิ้มขม ทำเองเด้อน้ำจิ้มขม ใครอยากได้สูตร คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลย เฮ็ดให้แซ่บๆ ข้าวเหนียวติดมือ วิธีแก้ข้าวเหนียวติดมือ หาวิธี จับ คนมึง ขมเด้งเดา ขมตายบ่เอาเรื่อง ขมตายไม่เอาเรื่องนะ ใส่ขมเยอะๆอาหารอีสาน ครับ อืม ไข่พะโล้ สับสนแน่นอน คุยทั้งอีสานคุยทั้ง ไทยผสมผสานกันไปเนาะ เพราะเราเป็นครีเอเตอร์ทั่วโลกอยู่แล้ว <laughs> ฟัง ฟังกันไปเนาะ ชาวเฮาชาวครีเอเตอร์ ใครไม่ได้เป็นครีเอเตอร์ไม่รู้หรอก
พอยัง
ครับ อ่ะแค่นี้อ่ะ บ๊ายบาย กินน้ำกันได้พี่น้อง บ๊ายบาย